คุยอ๋อซาอุดิอาระเบีย
อ่าซาอุ
<laughs> นี่เขาจะเพิ่มโควต้านักเตะต่างชาติแล้วนะ เดิม แปด คนเป็น สิบ คน เพราะว่าปัญหาคืออะไรรู้ไหม
สิบตัว
คือทีมแต่ละทีมซื้อมาไม่รู้จะเอาลงที่ไหนลงทะเบียนไม่ได้
เอาอย่างนี้ยกเลิกโควต้าไปเลยดีกว่า
ไม่ต้องโอ้เป็นทีมรวมดาราต่างชาติไปเลยไม่เป็นไร
เออสิบตัวแล้ว โอ้มีลงได้สิบเอ็ดคน
เฮ้ยแต่มันมีเรื่องน่าสนใจ
อ๋อเอามีสำรองมีสำรอง
มันมีเรื่องน่าสนใจเมื่อเช้าไปอ่านเจอมาจากทางฝั่งของ Daily Mail เขาบอกว่ามันมีคนวิเคราะห์ว่า นักเตะหลายคนที่ไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบียเนี่ย
อือฮึ
ไม่มีความสุข
จะชัวร์เลย
เช่นเช่น
ปาร์ตี้ไม่ได้ไง
เออเหมือนแบบอย่างอธิไปแล้วคิดว่าจะจะดีก็ก็ไม่ดีอย่างก่อนอ่าเอาพูดถึงแล้วมีข่าวเรื่องของเฟอร์มิโน
อืม อ่า
ใช่ไหมเฟอร์มิโนที่ตอนนี้คือน่าจะโดนปล่อยออกจากจากทีมต้นสังกัดแหละ เพราะว่า
อืม
คือโควต้านักเตะเกินด้วยเนี่ยปัญหาเดียวกันคือโควต้านักเตะต่างชาติเกิน
อืม
แล้วเฟอร์มิโน
ไม่ได้ใช้
ไม่สามารถเค้นฟอร์มที่ดีออกมาได้ ก็เตรียมจะโดนปล่อย แต่ มันมีข่าวว่าสตีเว่น เจอร์ราดให้สัมภาษณ์มีคนไปถามเจอร์ราดเจอร์ราดให้สัมภาษณ์ว่าคือด้วยสถานการณ์ของเฟอร์มิโนตอนนี้เขายังมีทีมเดิมอยู่แต่เขาอะ
ครับ
<coughs> เหมือนแบบชอบชอบในตัวของเฟอร์มิโนถ้าเป็นไปได้ก็อยากที่จะเหมือนแบบ ก็อยากร่วมร่วมงานด้วย แต่ประเด็นคือชะตาของเจอร์ราดเองก็ไม่ได้ดีนะในซาอุดิอาระเบียเนี่ยเห็นบอกว่าล่าสุดแปด
อืมจะรอดเปล่าไม่รู้เลย
เจ็ดหรือแปดเกมไม่ชนะเลยนะคะ
อืม
แล้วมีคนวิเคราะห์ไว้น่าสนใจเขาบอกว่า แล้วคุณคิดว่าเจอร์ราดถ้าโดนปลดที่ซาอุ เส้นทางผู้จัดการทีมมันจะต่างไปเลยนะ
ยับเลยอะ ยับเลย
มันจะกลับมาเป็นแบบผู้จัดการทีมระดับท็อปในพรีเมียร์ลีกได้ยากแล้วนะ เหมือนแบบเหมือนเหมือนเลือกเส้นทางเดินผิดไปหรือเปล่า
ยกเว้นยกเว้นต้องมีคนโดนปลดเยอะๆเหมือนนูโน่ก็โดนแล้วไง
อ่าใช่ก็ได้กลับมา
รูดี้กาเซียโดนนะ
อ่าก็ได้กลับมา
ก็คือถ้าหาก การที่ผู้จัดการทีมโดนไล่ออกเยอะๆเนี่ยเขาจะมองว่าอ๋อลีกไม่แข็งแรงอ่า
มามันอย่างนี้แหละ เดี๋ยวต้องปลดไป
เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอย่างเงี้ย
หรือแบบอย่างเดลิเมลก็ลงว่าเฮ้ยแบบ อันนี้เป็นข่าวมานานแล้วนะ บอกว่าจอร์แดน เฮนเดอร์สันเองก็ไม่ได้ happy รู้สึกว่าจริงๆ
อืม
ไม่น่าไม่น่าเลือกที่จะมาทางนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น แต่ในทางกลับกันค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของแบบข่าวความ ความไม่ happy ใช่ไหมมาดูข่าวที่น่า
อือฮึ
happy กันดีกว่า
ครับ
อันนี้เราพูดไปแล้วนะเรื่องของเจอร์ราร์ดที่อยากจะดึงเฟอร์มิโนไปร่วมงานเนี่ยทางด้านของอาร์ติฟากแต่ว่าอาร์ติฟากตอนนี้ผลงานไม่ดีเลย
อือฮึ
นะคะ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะยังไง
ครับ
แต่ที่อันนี้อันนี้เรื่องความแบบไม่ happy ใช่ไหมเรื่องความ happy คือ ทางลีกซาอุค่ะเขาได้จัดเตรียมของขวัญวันปีใหม่ เรียกว่าเป็นวันวันวันปีใหม่ดีกว่า จะได้ไม่ดราม่า มากมาย
ครับ
เรียกว่ามากมายเลยไล่ลำดับเรียงกันไปตามความไฮโซ
ให้ใครอ่ะ
ของแบบถ้าเกิดนักเตะระดับโรนัลโด
อ๋อ
คุณเอาเฟอร์รารี่ไป
โอ้โห
เออ นี่ถ้าเกิดเป็นระดับเออระดับใหญ่ๆ
ซื้อใจกันเต็มที่
ระดับตัวแบบตัวเบ้งๆหน่อยคุณก็เอา
อ่ะแล้วไปขับซาอุมีหิมะด้วยเหรอเนี่ย
คุณก็ไม่นี่เขาเอาภาพ insert มาให้จะได้มีคุยไงเรา
อ๋อโอเคโอเค อ๋อ
แหม แหม
ผมก็ตั้งข้อสังเกต
นะ แต่ว่าถ้าเกิดระดับแบบว่าไล่รองลงไปก็อาจจะเป็นของขวัญแบบแบรนด์เนมนาฬิกาอะไรอย่างนี้นะนาฬิกานี่ไม่ใช่นาฬิกาแบบเอ่อ
อืม อืม
เรือนละล้านอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะคะไม่รับ
พันสองพัน เรือนละล้านยังถูกไปอีก
ไม่รับค่ะสิบสามล้านค่ะ
โอ้โห โอ้โห
เรือนละสิบสามล้านค่ะแล้วก็เออเขาบอกว่ามีออเดอร์
อ่า ยี่ห้อเดิมเลยยี่ห้อเดิมเลยยี่ห้อเดิม
มากมาย เออเป็นแบบคือตอนนี้ พวกพวกร้านแบรนด์เนมเนี่ยมีแบบสองแบรนด์ที่ได้รับออเดอร์ล็อตใหญ่จากซาอุดิอาระเบียเขาก็เลยคิดว่าเนี่ยน่าจะเป็นแบบว่าของขวัญมอบให้บรรดา
ก็ไปอยู่ที่นู่น อ๋อ ให้นักฟุตบอล
นักเตะซูเปอร์สตาร์ที่อยู่ในลีก
อืม
ก็จริงๆแล้วเตะไปแบบ
โอ้ my god
บุกติ
my god
จริงๆแล้วเตะไปเราไม่มีคนดูก็ไม่เป็นไรนะถ้าเกิดสมมติว่า <laughs> ไม่หรอกพูดเล่นนักเตะพวกนี้เขาซื้อเองได้แต่ของพวกนี้ก็ซื้อใจไง
<laughs> นี่ เหมือนที่โอเดียกาโร่บอกครับอ๋อมาลิซาอุเล่นด้วย passion no <laughs> อย่าโกหกตัวเอง
<laughs> คุณเห็นเครื่องบินที่เขาส่งไปรับนักเตะปะล่ะ
<laughs> โอ้ตายแล้วโอ้ให้กันแบบนี้
เออนะ โหคุณป๊อปไปทำงานไหมเขาเผื่อเขารับ
น่าสนใจเหมือนกันนะฮะอือหือ
ขอบอกว่าแม้กระทั่งมีมีเดียอันนี้แอบไปแอบได้ยินมาทีมมีเดียที่เขาดึงตัวไปโอ้โห
โอ้ตอนนี้ผมว่านะเขามาเอเชียแล้วเพราะอะไรรู้ว่าไฮไลท์อ่ะคุณผู้ชมเรื่องว่าตอนนี้ไฮไลท์ซาอุปล่อยใช้ฟรีนะ
เออ
คนใช้น้อยเยอะน้อยไปเยอะมาก
ใช่ อืม
กระแสมันตก
มันตก
อืม
ใช่นะ